สวัสดีครับ เวลาพูดถึงกองทัพไทย หลายคนอาจจะคิดว่าเราเล็กไปแล้ว เมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจ หรือแม้แต่เพื่อนบ้านบางประเทศที่กำลังเติบโต แต่คุณรู้ไหมครับ ล่าสุดเว็บไซต์จัดอันดับศักยภาพทางทหารระดับโลกอย่าง Global Firepower ได้จัดอันดับกองทัพไทยไว้ที่อันดับ 25 ของโลก จากทั้งหมดกว่า 140 ประเทศ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ คำถามคือ มันจริงแค่ไหน ไทยมีอะไรถึงได้ทะยานขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกมิติ เพื่อดูศักยภาพที่แท้จริงของกองทัพไทยครับ ก่อนหนึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนว่า Global Firepower เขาไม่ได้วัดกันแค่จำนวนปืน หรือจำนวนทหารเท่านั้น เว็บนี้มีการจัดอันดับทุกปี โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Power Index ที่มาจากการคำนวณปัจจัยซับซ้อนกว่า 60 ตัวแปร ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางทหาร แต่รวมถึงเศรษฐศาสตร์และภูมิศาสตร์ด้วย ตัวอย่างปัจจัยหลักๆ ที่ส่งผลต่ออันดับ 1. งบประมาณกลาโหม เป็นหัวใจสำคัญที่บ่งบอกถึงความสามารถในการจัดหาและบำรุงรักษาอาวุธยุทโธปกรณ์ และแน่นอนว่าเม็ดเงินมหาศาลตรงนี้มีผลโดยตรงต่อการจัดอันดับ กำลังพลรวม ทั้งกำลังพลประจำการหรือ Active Personnel ที่พร้อมรบ และกำลังสำรองหรือ Reserve Personnel ที่สามารถเรียกเกณฑ์ได้ทันที ซึ่งของไทยก็ถือว่ามีจำนวนกำลังพลที่สูงมาก ปริมาณยุทโธปกรณ์ นับละเอียดทุกเหล่าทัพ ทั้งยานเกราะ รถถัง เครื่องบินรบ เรือรบหลัก และระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือ Air Defense โลจิสติก และทรัพยากร ปัจจัยที่ไม่ควรมองข้าม เช่น ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงสำรอง โครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง จำนวนท่าเรือและสนามบินที่มีอยู่ในประเทศ ความพร้อมในการรองรับสงครามยืดเยื้อ ภูมิศาสตร์ จุดนี้ประเทศไทยได้เปรียบมาก เพราะเราเป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลยาวนานทำให้มีศักยภาพทางทะเลสูง และการมีพรมแดนติดกับหลายประเทศ ก็ถือเป็นปัจจัยทางยุทธศาสตร์ที่ถูกนำมาคิดในคะแนนด้วย เห็นไหมครับ การได้อันดับ 25 มานั้น คือผลรวมจากคะแนนที่สมดุลในทุกด้าน ไม่ใช่แค่แข็งแกร่งด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น คราวนี้เรามาดูกันชัดๆว่า ด้วยปัจจัยเหล่านี้ กองทัพไทยมีอะไรที่ทำให้เรายืนอยู่แถวหน้าของโลกได้ กองทัพไทยมีกำลังพลรวมที่มหาศาล ประมาณ 360,000 นาย ในส่วนประจำการและกำลังสำรองอีกหลายแสนนาย ซึ่งตัวเลขนี้ทำให้ไทยติดอันดับต้นๆของโลกในด้านกำลังพลเลยทีเดียว งบประมาณกลาโหมอยู่ที่ราว 5.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 200,000 ล้านบาทต่อปี ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่คงที่และสม่ำเสมอในการพัฒนากองทัพ ทัพฟ้า กองทัพอากาศไทย ถือว่ามีฝูงบินที่ค่อนข้างทันสมัยและผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีจากสหรัฐและยุโรป เรามีเครื่องบินรบหลักอย่าง F-16 Fighting Falcon และเครื่องบินอเนกประสงค์สมรรถนะสูงอย่างซาอาบกริเปน และแน่นอนว่ากำลังมีการเจรจาจัดหาเครื่องบินรบยุคใหม่มาเสริมเขี้ยวเล็บอยู่ตลอด ทัพนาวีหรือเนวีกองทัพเรือไทยมีความโดดเด่นอย่างมาก โดยเฉพาะการเป็นประเทศในอาเซียน ที่เคยมีเรือบรรทุกเครื่องบินเบาอย่างเรือหลวงจักรีนฤเบศรปัจจุบันมีเรือรบหลัก เช่น เรือฟริเกต ที่ถือเป็นเรือรบขนาดใหญ่ และมีเรือตรวจการต่างๆ นอกจากนี้ยังมีโครงการจัดหาเรือดำน้ำซึ่งเป็นประเด็นร้อน แต่ก็เป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสร้างแสนยานุภาพทางทะเล และทัพบกหรืออาร์มี่ กองทัพบกไทยก็มีการปรับปรุงยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง ที่โดดเด่นคือการจัดหารถถังหลัก หรือ Main Battle Tank รุ่นใหม่ เช่น VT4 จากประเทศจีน ที่ถูกนำมาเสริมกำลังแทนรถถังรุ่นเก่าทำให้ขีดความสามารถในการรบภาคพื้นดินทันสมัยขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของขุมกำลังที่เรามี ไม่ได้ล้าหลังอย่างที่หลายคนคิด แต่เป็นการผสมผสานระหว่างปริมาณกำลังพล และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องครับ มาดูกันในระดับภูมิภาคกันบ้าง Global Firepower จัดให้ไทยอยู่ในอันดับ 25 ของโลก และเป็นอันดับ 2 ของอาเซียน อันดับของเพื่อนบ้านในอาเซียนอิงตาม Global Firepower ล่าสุดคือ 1. อินโดนีเซีย ถือเป็นมหาอำนาจทางทหารอันดับหนึ่งของอาเซียน ด้วยกำลังพลมหาศาลและงบประมาณกลาโหมที่สูงมากทำให้อินโดนีเซียติดอันดับ 13 ของโลก 2. ประเทศไทย ในอันดับ 25 ของโลก 3. เวียดนาม แม้จะมีจำนวนกำลังพลเยอะมาก เป็นหนึ่งในประเทศที่มีทหารประจำการสูงที่สุดในโลก แต่ในระบบ Power Index ของ Global Firepower ที่เน้นความสมดุลด้านเศรษฐกิจ โลจิสติก และการอัปเกรดอาวุธทำให้ไทยยังคงมีคะแนนที่ดีกว่าในหลายด้าน 4. สิงคโปร์ มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ประเทศเหล่านี้ก็ติดอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเช่นกัน แต่ยังคงอยู่ตามหลังไทย ส่วนประเทศเพื่อนบ้านติดกับไทยเช่น กัมพูชา ลาว และเมียนมา ยังคงมีอันดับที่ห่างไกลกับไทยพอสมควร เนื่องจากปัจจัยด้านงบประมาณและยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยเท่า การที่เราได้อันดับ 2 ของอาเซียน นี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าศักยภาพทางทหารของเราไม่ได้เป็นรองใครในภูมิภาค และมีบทบาทสำคัญในการรักษาดุลยภาพทางอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ตัวเลขจะดูดี แต่มันก็พาเรามาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ อันดับ 25 หมายความว่าเราจะชนะสงครามได้จริงหรือไม่ คำตอบคือ ไม่เสมอไป การจัดอันดับของ Global Firepower ไม่ได้วัดว่าใครจะชนะสงคราม แต่เป็นเพียงภาพรวมศักยภาพการทำสงครามตามแบบ หรือ Conventional Fighting Capability เท่านั้น สิ่งที่ Global Firepower ไม่ได้วัด 1. คุณภาพของทหาร ไม่ได้วัดความเชี่ยวชาญ ขวัญกำลังใจหรือการฝึกฝนของกำลังพล ยุทธศาสตร์และการบริหาร ถ้าเกิดสงครามจริง ๆ แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด และการบริหารจัดการทรัพยากรภายใต้แรงกดดัน ไม่ใช่แค่จำนวนรถถัง เทคโนโลยีลับและไซเบอร์ ไม่ได้นับรวมเทคโนโลยีทางการทหารที่เป็นความลับ หรือศักยภาพในสงคราม cyber warfare ที่กำลังมีความสำคัญมากขึ้นในยุคปัจจุบัน ดังนั้นครับ แม้ไทยจะถูกมองว่ากำลังทหารกำลังถอยหลังในสายตาของคนบางกลุ่ม แต่ข้อมูลจริง ๆ กลับบอกว่า ศักยภาพโดยรวมของเราไม่ได้น้อยเลย โดยเฉพาะความสมดุลในทุกเหล่าทัพและภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบ เพราะฉะนั้นครับ การที่กองทัพไทยติดอันดับ 25 ของโลก ไม่ใช่การยกยอเกินจริง แต่เป็นข้อมูลที่เว็บไซต์ Global Firepower ใช้เกณฑ์มาตรฐานเดียวกันวัดทุกประเทศ ซึ่งเป็นไปตามหลักการของ Power Index ที่เราได้เล่าไป ถึงแม้จะไม่ได้หมายความว่าไทยพร้อมชนทุกชาติ แต่ก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ศักยภาพของกองทัพไทยยังคงเป็นหนึ่งในกองทัพที่มีความน่าเกรงขาม และน่าจับตามองในเวทีโลกอย่างแท้จริงครับ